ชีวิตผมไม่เคยสงบสุขเท่านี้มาก่อน หลังจากผ่านเรื่องราววุ่นวายมาสารพัด ทั้งผี หมอผี แล้วก็ผีกระสือ ตอนนี้สวนกล้วยของผมก็กลับมาเป็นที่ที่น่าอยู่ที่สุดในโลก ก็เพราะมีเธออยู่ด้วยนะสิ คุณตานี ดูสิครับ วันนี้แดดสวยจังเลยนะ แดดตอนเช้าแบบนี้แหละดีที่สุด ไม่ร้อนเกินไป ทำงานสบายเลย
อืม สวยจริงๆด้วย ฉันชอบบรรยากาศแบบนี้ที่สุดเลย มันรู้สึกสดชื่นดีนะ เหมือนอากาศมันล้างหัวใจยังไงก็ไม่รู้
โอ้โห คำพูดนี่โรแมนติกจังเลยนะครับคุณตานี นี่แอบไปเรียนคอร์สผีมีใจมาหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> บ้า ฉันแค่พูดตามความรู้สึกน่ะ
<laughs> ว่าแต่ว่าต้นนู้นน่ะ ใบมันเริ่มเหลืองแล้ว ผมควรตัดใบแห้งมันออกดีไหม คุณว่าไง ในฐานะเจ้าของสวนตัวจริงเนี่ย
ตัดเลยสิคม ใบนั้นเหี่ยวจะแย่แล้ว ปล่อยไว้เดี๋ยวต้นไม่สวยนะ
โอเค ตามบัญชาเลยครับคุณผู้จัดการสวน <laughs> อันนี้เดี๋ยวพอสายๆ เรามาพักเหนื่อยใต้ร่มกล้วยกันนะ ผมจะเล่านิทานเรื่องใหม่ให้ฟัง เมื่อคืนไปอ่านเจอในเน็ตมา รับรองว่าตลกมากๆเลย
จริงเหรอ เล่าเลยได้ไหม ตอนนี้เลย ฉันอยากฟังแล้ว
<laughs> ใจร้อนเหมือนเด็กๆเลยนะ แต่ขอผมทำงานก่อนนะ เดี๋ยวโดนคุณผู้จัดการสวนคนสวยหักเงินเดือนแล้วผมจะแย่เอาอะ ผมไม่รู้ว่าความรักของผมกับผีตานี มันจะเรียกว่าอะไร แต่มันรู้สึกดีเหลือเกินครับ แค่ได้เห็นหน้าของเธอ ผมก็รู้สึกว่าโลกนี้มันมีความหมายขึ้นอีกเยอะเลย เช้านี้แดดจ้าซะจนผมนึกว่าจะได้วันดีๆมาซะแล้ว แต่ที่ไหนได้ พอบ่ายมา ฝนเล่นมาปุบปับ นึกว่าจะราบรื่น แล้วอยู่ดีๆก็ดันเปียกเฉยเลย คุณตานี ฝนจะมาแล้วนะครับ สงสัยนิทานเรื่องตลกของเราคงต้องเลื่อนไปก่อน เอาไว้ผมเล่าให้ฟังในบ้านตอนฝนหยุดแล้วกันนะ หืม เสียงอะไรเนี่ย เหมือนเสียงลูกแมวเลย มาจากไหนกันนะ มันหลบฝนอยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่ต้องกลัวนะ เจ้าตัวเล็ก โอ้ตัวสั่นเชียว เปียกหมดเลย ดูสิ หนาวแย่แล้วอะ แล้วแม่ไปไหนล่ะเรา นี่หลงมาคนเดียวเหรอ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเข้าไปหลบฝนในบ้านกับพี่ก่อน ตัวดำเหมือนเฉาก๊วยเลย งั้นพี่เรียกเราว่าเจ้าเฉาก๊วยกันแล้วกันนะ ไม่ต้องกลัวนะ บ้านนี้คนใจดี แล้วก็มีผีสาวขี้น้อยใจอยู่ด้วยอีกคนน่ะ <laughs> ผมไม่คิดเลยว่าการได้นั่งดูแมวกินนม จะทำให้สุขใจได้มากขนาดนี้ มันทั้งอบอุ่น นุ่มนิ่ม แล้วก็น่ารัก กินเยอะๆนะเจ้าเฉาก๊วย จะได้โตไวๆ ตัวกระเปียกเดียวเอง แข็งแรงเร็วๆนะคนเก่ง
ได้เพื่อนใหม่มาเหรอคม ไปเจอที่ไหนมาน่ะ น่ารักดีนี่
หืม อิ่มแล้วเหรอเรา พุงป่องเลย มามาเดี๋ยวพี่เกาพุงให้ จักรจี้ไหม จักรจีจักรจีจักรจี นี่แน่นี่แน่ <laughs> โอ้โห ชอบเหรอ ชอบให้เกาพุงเหรอฮะ โถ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  เจ้าหนูขี้อ้อน โตขึ้นจะได้เป็นแมวหล่อเหมือนพี่นะ แต่ถ้าหล่อกว่า พี่งอนนะบอกเลย
ดูมีความสุขจังเลยนะ
<laughs> ขี้อ้อนจริงๆเลยนะเรา ต่อจากนี้ไป นายคือสมาชิกใหม่ของบ้านหลังนี้ เป็นเพื่อนรักของพี่เลย เข้าใจไหม
ตาบ้า ไม่สนใจกันเลยใช่ไหม
<laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> <laughs> นี่นี่ <laughs> ตามไม่ทันสิ ตามไม่ทันเร็วเจ้าเฉาก๊วย <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่อยู่ตรงนี้ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ ลมพัดเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกัน คุณตานี คุณอยู่หรือเปล่าครับ ฝีมือคุณใช่ไหมเนี่ย เออเฮ้ย คุณตานี คุณอยู่หรือเปล่าครับ นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ คุณเห็นหรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณตานีถึงเงียบไปล่ะ หรือว่าเธอไม่รู้เรื่องนี้ ถ้าไม่ใช่ฝีมือคุณตานี ก็แปลว่า ในสวนของเรา มีผีตนอื่นอยู่ด้วยงั้นเหรอ ผีตนอื่นที่จ้องจะทำร้ายเจ้าเฉาก๊วย ต้องใช่แน่ๆ ทำไงดีล่ะทีนี้ เราจะปกป้องแมวตัวเล็กๆนี่ได้ยังไง ไม่เป็นไรนะเจ้าเฉาก๊วย ไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีอะไรแล้ว พี่อยู่นี่แล้วนะ วันนี้เจอเรื่องแย่ๆมาทั้งวันเลยใช่ไหม เดี๋ยวพี่ให้รางวัลปลอบใจนะคนเก่ง นี่ไงแตนแตน ขนมแมวเลียของโปรดไง มากินขนมเร็วมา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  เฮ้ย อะไรอีกวะเนี่ย
รักกันมากเลยเนาะ
คุณตานี นี่ ฝีมือคุณเหรอครับ คือคุณ หึงแมวเหรอ
ไม่ต้องมาพูดเลยนะ ไปเล่นกับเพื่อนรักของนายเลยไป
คุณตานี ผมขอโทษนะ เฉาก๊วยมันก็น่ารักอยู่หรอก แต่มันแทนที่คุณไม่ได้เลยนะ มันฟังผมบ่นเรื่องไร้สาระไม่ได้เหมือนคุณ มันไม่เคยอยู่กับผมในวันที่ไม่มีใคร แล้วมันก็ไม่เคยทำให้หัวใจของผมเต้นแรงได้ เหมือนเวลาที่รู้สึกว่าคุณอยู่ใกล้ๆด้วย ถ้าคุณไม่ชอบ ผมเอาไปคืนที่เดิมก็ได้นะ เพราะสำหรับผม ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคุณอีกแล้ว จริงๆนะครับ
ไม่ต้องเอาไปคืนหรอก แต่มีข้อแม้ ต่อไปนี้ มันคือแมวของเรา นายเป็นพ่อ ส่วนฉันเป็นแม่
เออเออครับ คุณแม่ตานี
ว่าไงลูกแม่ น่ารักจังเลย ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่
โอ้โห ตกลงว่าหึงเจ้าเฉาก๊วยหรือว่าผมกันแน่เนี่ย
หิว หิวเหลือเกิน ไม่ได้กินอะไรมานานหลายวันแล้ว เอ๊ะ มีกลิ่นของสดสด <laughs> แมวดำซะด้วย แมวยิ่งดำ เนื้อยิ่งอร่อย <laughs> กินเสร็จแล้วยังมีมนุษย์ให้กินต่ออีก <laughs>
อย่าเฮ้ย อย่าเข้ามานะ
แค่แมวตัวเดียว แลกกับชีวิตแก จะเอาไหมล่ะ แกกล้าดียังไง มาแตะต้องลูกฉัน หา นางตานีแถวนี้หรือ ไม่เจียมตัว รู้ไหมว่าข้าคือใคร ข้าคือ โอ้ย ลางไม่ดีอีกแล้ว เจ้าเฉาก๊วย ตกใจหมดเลยนะลูก ทีหลังก็ล็อกหน้าต่างให้ดีๆสิ เห็นไหมว่ามันอันตราย
เออครับ คุณแม่ตานีคราวหลังจะล็อกดีๆเลยครับ เอ้า เจ้านักล่า ตะครุบให้โดนสิ เร็ว เอาให้ได้อย่างคุณแม่เขาหน่อย
<laughs> ดูสิคม ลูกเรานี่ซนจริงๆเลยนะ
<laughs> นั่นสิครับคุณแม่ สงสัยจะซนเหมือนแม่มันแน่ๆเลยอะ
ว่าไงนะ
เออเออหมายถึงสวยเหมือนคุณแม่ต่างหากล่ะครับ <laughs> สวยสวย
แต่บ้า พูดจาอะไรก็ไม่รู้
และแล้ว สวนกล้วยของคม ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง ถึงจะเป็นครอบครัวที่ไม่เหมือนใคร มีพ่อเป็นคน มีแม่เป็นผี ที่ทั้งสวยทั้งใจดี และหมัดหนักมาก แล้วก็มีลูกเป็นแมวดำจอมซน หลายคนอาจจะมองว่ามันแปลก แต่สำหรับคมแล้ว มันคือทั้งหมดของชีวิต เพราะไม่ว่าเราจะเป็นคน ผี หรือสัตว์ สุดท้ายแล้ว แก่นแท้ของความรัก มันก็เหมือนกันหมด คือการได้อยู่เคียงข้าง และปกป้องคนที่เราแคร์สุดหัวใจ ความรัก ก็คือความรักอยู่วันยังค่ำ จริงไหมล่ะครับ